ดีชงสวย
ดีชงสวย
โอเคก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้เช่นเดิมนะครับผมพรชัยตะกร้ออินดี้เช่นเดิมนะครับผม พี่วันขอแก้มือนะครับผม ในเซตที่2โอเคครับ 0-1โอ้เสดิร์ดนิดนึงครับผม อ๋อเสิร์ฟดีครับ1 เท่านะครับ เปี้ยง เปี้ยงอยู่ เอา โอ้ นิดเดียว อ๋อกรรมการคอแห้งไหมครับกรรมการ <laughs> โอ้ลืมเสิร์ฟกรรมการนะครับผม เดี๋ยวกรรมการนับผิดอีกยุ่งอีก
กรรมการเบิ่งก่อนถ้าเข้าข้างเฮาเฮาจั่งให้กิน โหพอใจกรรมการเป็นมื้อนั้น
ดูว่า
งัดผมล้มยังบ่พอมาโกง
เงิน มันก็ สกอร์2-1อ้าว สกอร์ที่3-1ครับผม โอ้เสิร์ฟดีครับเสียครับ โอ้ไหลเลยนะครับ4-1แตกแล้ว โอ้กะจะไล่ เน็ตนะครับโยนคนโยนไม่ถึงเนี้ย1-4นะครับ
เฮ้ยโบ
โอ้ได้เสย โอ้ได้เสย อยู่ โอ้เสียอีกอ๋อโดนตัวครับผม
ลืมไป
สกอร์ที่
เปิดข้างใน เปิดเจ้าไปจัด การตั้ง ฝา กันรุ่นได้กันรุ่น
2-4ครับผม
กลาง เปิด
ปั๊บ
การตั้ง
สกอร์4-1ฮะ
เดี๋ยว ขาทำไมก็ทำหรอก
ครับ พักโฆษณาแป๊บหนึ่งครับผม สกอร์ 1-4 เปี้ยง
เปี้ยง
อยู่ โอ้โหเสียหลักแล้ว สกอร์อยู่ที่ 4-1 อยู่ครับผม ตาเปิดได้ตำ เปี้ยง
ได้ ตำ เปี้ยง
โทษครับผม สกอร์ที่ 1-4 ล้นแล้วครับ ตั้มเปิดตาตี ตาตี โอ้โห ป๋าเท่าไหร่ หายตัวกัน ตาตีโอ้นึกว่าเตะเต็มแล้วครับผม สกอร์ที่ 5-2 โอ้ ไหลแล้วนะ สกอร์ที่ 6-2 ดูกันยาวๆนะครับผม สกอร์ 6-2 พี่ชัดเปิดได้ครับ ตาตี ตาตีโอ้โหเต็มโอ้โห 2-6 โอ้ไล่เส้นขวาครับ โอ้
FC เขาจะสูบยาเลยโอ้ยไปได้สูบยังอยู่ข้างสนามอยู่นี่
<laughs>
มั่วชิบหายเลย FC แม่
อ่ะ <coughs> สกอร์ที่6-2ตัดยอดแล้วตั้มเปิดได้ปักไปโอ้
ไล่ละ
อะไรนะครับผม สกอร์ขึ้นมาแล้วฮะอีกแต้มหนึ่งฮะ7-2 <laughs> สกอร์อะไรแล้ว8-2
เดี๋ยวนะโอ้แก้วแตก
เอ้า แตก
เดี๋ยวเลย หมดแก้ว
เอ้าคือแตกอะ8-2โอ้ลอยครับ แตก แก้วแตก แตกเลย อ๋อแต้มค่อนข้างที่จะห่างแล้วครับ อ้าวเปี้ยงอ้าวเปี้ยง สกอร์ที่2-9 2-9นะครับ อ้าว หย่อนตี หย่อนตีอยู่ โอ้ โอ้เกี่ยวดีครับ
อาจารย์ขายใหญ่โพดเลยตึ้มเด้ง
<laughs> อ่ะ3-9ครับ ทำเปิดได้ครับ เอียงเปิดได้ครับ เอียงโอ้สวย
ไปตอนไหนบอกนะ
<laughs> โอ้ตีเร็ว
นี่เดี๋ยวเจ๊เกี่ยว
ดีชงสวย ดีชงสวย โอ้
คนต้องดูแลสองทางนะ
จัดเต็มนะครับ
ทั้งแก้วทั้งกล้องนะ
ใช่ 9-3พลิกเน็ต จะไล่เน็ตแล้วครับ ทางโน้นต้องระเบิดฟอร์มแล้วนะครับ อยู่
หางแขนไหนวัน
<laughs> โอ้ ได้ทุกลูกแล้วนะ สกอร์9-3ตาเปิดได้ครับ เปียงเปิดได้ครับ เปียง
ออก
ออกครับผม
ออกศอกขวาเลยป๋าลูกนี้
ออกอยู่
ขอเพียงนะ ปล่อย
ต้องล็อกแล้วนะครับ 3-0 โอ้โห โอ้ลูกเสิร์ฟต้องทำงานแล้วตอนนี้ <laughs> ไล่เส้นตีนิด
เอาแบบปิงปองไหมเอาพี่เกตเอาไหม
<laughs> สงสัยครับผม ป๊าดดีดิ โอ้ โอ้ตียากครับผม <laughs> เข้าหัวเข้าหัว มา 5-0 โอ้ พี่วันเสิร์ฟแล้วฮะ 0-5 อ้าว โว้ว โอ้ 1-5ครับ สกอร์ 1-5 แล้ว อยู่ สกอร์ 5-1 <laughs> ลงครับผม โอ้เสือดี <coughs> 6-1ครับ
ครับ
โอ้ได้2แต้มด้วยครับ7-1ฮะ เสิร์ฟดีครับผม
แต่ก่อนเลยไม่พี่ที่พูดนะ
ท้ายคอเลยบ่โอ้ท้ายนู่นวะสนาม โอ้7-1ครับผม โอ้เสิร์ฟดีโอ้พี่วันยังรับได้อยู่ โอ้พี่วันยังรับได้อยู่ เปิดได้ครับ เปียง เปิดได้ครับ เปียงโอ้ข้าไม่ตาย อยู่ข้าไม่ตาย อยู่ เกือบแล้วเมื่อกี้ โอ้ โอกาสมาแล้วตีไม่ลง ฮะ
ป๋าเป็นไรผมก็เปล่า
1-7ชัดเกิดได้ตำชง
ชง
โอ้โดนพยานแล้วโอ้ มาจกมา ไม่จกก็ไม่ได้แล้วนะ
รับจบนอกสถานที่
อ้าวเปิดได้ชงได้ครับผม ได้ชงได้ครับผม อยู่อุ้ย
เคลียร์ระบาดนี้
1-7อ้าว ตาตีตาตี โอ้ตีดี
เดี๋ยวผมตามให้ครับ
โอเคครับ โอ้กาตัดยอดเลยเว้ย โอ้จีดีกว่า <laughs> กลับมาให้รับเลยครับผม1-7อยู่นะ พี่ดันเซอร์เลยครับผม นี่ ตาตี
อาตาตี
โอ้
ลงของตัวเองบอก
ฟังตัวเองครับ 2แล้วนะครับ แมตช์พอยต์ครับครั้งที่1ครับผมลูกเดียวเกมครับผมเล่นกันที่13แต้มครับ จะแก้มือได้สำเร็จไหมก็ติดตามกันนะครับผม โอ้ ตั้ม ขอเสิร์ฟบ้างนะฮะ ออกครับผม อ่ะ ลูกเดียวเกมนะครับ <laughs> อ่ะออกครับ โอ้โหหกลูกเกมท่าน <laughs> พี่วันตี พี่วันตี โอ้สุดสุดครับผม <laughs> อ่ะแต้มเดียวเกมนะครับ2-7เสียครับผม โอเค เป็นอันที่ว่าพี่วันแก้มือได้นะครับผม โอเคครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe ผม
หายกันแล้วก็ยังไงต่ออีกนี่อีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
โอเคครับผม สวัสดีครับ